เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่3นะคะจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือ1ลบ 3x กำลัง2บวก 2x ยกกำลัง3เท่ากับ0ตรงนี้พี่อาจจะจัดรูปใหม่เป็น 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก1เท่ากับ0พี่ดูคร่าวๆใช่ปะพี่ก็ลองเอา1เอา x แทนเป็น1แทน กลายเป็น2ถูกปะคูณด้วย1กำลัง3ก็คือ2มันได้เป็น2คูณ1กำลัง3ลบ3คูณ1กำลัง2บวก1มันคือ2ลบ3บวก1มันก็ได้เป็น0ถูกปะ แสดงว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบของอันนี้ ถูกไหม จากทฤษฎีบทของตัวประกอบก็คือเราใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือแล้วมันได้คำตอบเป็น0ถ้า x ลบ1เป็นตัวประกอบของตัวนี้ เพราะฉะนั้นพี่อาจจะ เอา x ลบ1หารตัวนี้เพื่อดูว่า คำตอบที่ได้ที่มันเป็นดีกรี2เนี่ยมันคืออะไรโดยที่เวลาพี่ทำเนี่ยนะเพื่อความไวพี่จะใช้วิธีลัด ของพี่ก็คือ เราอยากรู้ว่า2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก1มันคือ x ลบ1คูณกับตัวอะไรถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวแรกมันต้องเป็น 2x กำลัง2แน่นอน เพราะอะไร เพราะว่า 2x กำลัง2คูณ x แล้วมันได้ 2x กำลัง3คราวนี้ถ้าตรงนี้เป็น 2x กำลัง2มันก็ต้องคูณด้วยลบ1ด้วยถูกไหม ก็กลายเป็นลบ 2x กำลัง2แต่ฝั่งนี้มันเป็นลบ 3x กำลัง2เพราะฉะนั้นมันขาดอีกลบ x กำลัง2เพื่อที่มันจะเป็นลบ 3x กำลัง2มันขาดอีกลบ x กำลัง2เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าอะไรคูณกับ x ตัวนี้เราได้ลบ x กำลัง2ตัวนั้นก็คือลบ x นั่นเอง ถูกไหมเพราะตรงนี้เป็นลบ 2x กำลัง2ลบ x กลาย ลบ x กำลัง2กลายเป็นลบ 3x กำลัง2คราวนี้ตรงนี้มันเป็นลบ x มันต้องคูณด้วยลบ1อีกมันก็กลายเป็นบวก x ถูกปะแต่ถามว่าตรงนี้มีบวก x ไหม ไม่มีเพราะฉะนั้น x บวกกับตัวอะไรแล้วได้ 0มันก็ต้องเป็นลบ x ถูกไหมมันก็เลยต้องเป็นลบ1คูณกับ x ตัวนี้ เพื่อที่ว่าตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็นลบ x ฝั่งนี้ก็เลยเป็น0 0ของ x เนาะ คราวนี้ตรงนี้เป็นลบ1คูณ x ได้ลบ x ถูกปะคูณกับลบ1ก็ได้บวก1ก็เหมือนเดิมเลย คราวนี้ถ้ามันเป็นดีกรี2ก็คือสูงสุดเป็นกำลังสองอย่างเงี้ยมันจะหาง่ายละ พี่ก็แยกเป็น2วงเล็บตรงนี้เป็น 2x ตรงนี้เป็น x คูณกันได้ลบ1แต่ว่าเวลาเอามาคูณแล้วเอามารวมกันมันต้องได้ลบ x ตรงนี้ก็เลยต้องเป็นลบ1ตรงนี้ต้องเป็นบวก1ถูกปะฝั่งนี้เป็นลบ1ฝั่งนี้เป็นบวก1เพราะว่าตรงนี้เป็น 2x คูณลบ1ได้ลบ 2x บวกกับ x ก็ได้เป็นลบ x ตรงนี้เป็น1คูณลบ1ก็ได้ลบ1แสดงว่า x ลบ1คูณ 2x บวก1คูณ x ลบ1เท่ากับ 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก1ถูกไหม แต่ โจทย์ชุดนี้เขาต้องการ ว่าเซตคำตอบคืออะไรคำตอบของ สมการอย่างเงี้ยมันก็คือค่า x ใช่ปะ x เป็นอะไรได้บ้าง x ก็เป็น1ได้ถูกไหม เพราะว่าเราจะจับก้อนนี้เท่ากับ0 x ก็เลยเป็น1จับก้อนนี้เท่ากับ0 x ก็เลยเป็นลบ1ส่วน2 x ลบ1เป็น0ก็ได้เป็น x เท่ากับ1เพราะฉะนั้นเซตคำตอบ ก็จะมี1กับลบ1ส่วน2นั่นเอง ได้เซตคำตอบเป็น1กับลบ1ส่วน2เนาะ คราวนี้เราลองมาดูข้อ2กันบ้างข้อ2 3x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 7x เท่ากับ2หาว่าเซตคำตอบของอันนี้เป็นอะไร ข้อ2นะคะ พี่จับ2ไปอยู่กับเพื่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องการอีกฝั่งเป็น0ก็ได้เป็น 3x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 7x ลบ2เท่ากับ0คราวนี้เราต้องดูว่า อย่างน้อยถ้าเราหาตัวประกอบ1ตัวได้ถูกปะเราก็จะหาว่า อีกตัวที่มันเป็นดีกรี2คืออะไรแล้วคราวนี้ดีกรี2มันก็จะหาง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วอย่างอันเนี้ย พี่ดูคร่าวๆถ้าพี่แทน x เป็น -1 ไม่แน่ใจแทน x เป็น -1 นะ แทน p -1 นะกัน ตรงนี้ก็จะได้เป็น3คูณ -1 ทั้งหมดกำลัง3ลบ2คูณ -1 ทั้งหมดกำลัง2ลบ7คูณ -1 ลบ2แล้วดูว่ามันได้0ไหมถ้ามันได้0ก็คือมันเป็นตัวประกอบถูกปะถ้ามันไม่เท่ากับ0มันก็ไม่เป็นตัวประกอบนั่นเอง พี่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น -1 ได้หรือเปล่าแต่ดูคร่าวๆมันอาจจะได้ แต่พวกเนี้ยน้องต้องแบบว่าพยายามฝึกดูตัวเลขแล้วลองคิดดูว่าตัวไหนมันน่าจะได้0น่ะ อันนี้ต้องแอบใช้เซนส์นิดหนึ่งต้องฝึกคิดบ่อยๆอย่างตรงนี้-1คูณ-1กำลัง3ก็คือ-1คูณกัน3ครั้งก็ได้-1ถูกปะคูณกับ3ก็ได้-3 -1ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้1คูณกับ-2ก็ได้-2 -7คูณ-1ได้บวก7ตรงนี้เป็น-2 -3 -2ได้-5ลบกับ2ก็ได้-7 -7บวก7ก็ได้เท่ากับ0ถูกปะ แสดงว่า x บวก1เป็นตัวประกอบของอันนี้ถูกไหม แสดงว่า x บวก1เนี่ยนะเป็นตัวประกอบของอันนี้ เพราะฉะนั้นพี่อยากดูว่าตัวประกอบตัวอื่นมีอะไรบ้างพี่ก็สามารถหา ว่าอันเนี้ยมันไปหารอันนี้แล้วได้คำตอบเป็นอะไร ก็คือเราอยากรู้ว่า ถ้ามันคูณกันได้เป็น 3x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 7x ลบ2แล้วมันได้คำตอบเป็นอะไรถูกปะ แล้วก็ดูว่าอะไรคูณ x เราได้ 3x กำลัง3แน่นอนว่ามันคือ 3x กำลัง2คราวนี้ 3x กำลัง2คูณตัวนี้มันก็ต้องคูณตัวนี้ด้วยถูกปะ คูณตัวนี้ก็ได้ 3x กำลัง2แต่ฝั่งนี้มันคือลบ 2x กำลัง2 3x กำลัง2ทำยังไงให้ได้ลบ 2x กำลัง2มันก็ต้องลบ 5x กำลัง2ถูกปะ เราก็ต้องหาว่าตัวอะไรคูณกับ x เราได้ลบ 5x กำลัง2มันก็คือลบ 5x พอคูณกันแล้วได้ลบ 5x กำลัง2เนาะเอาไปบวก 3x กำลัง2ก็ได้เป็นลบ 2x กำลัง2 คราวนี้ลบ 5x คูณกับ x ลบ 5x ก็ต้องคูณกับ 1 ด้วยก็กลายเป็นลบ 5x ถูกปะ แต่ตรงนี้ต้องได้ลบ 7x ลบ 5x ไม่พอมันต้องลบอีก 2x เพราะฉะนั้นเราก็หาว่าตัวอะไรคูณแล้วมันได้ลบ 2x ตัวอะไรคูณ x เราได้ลบ 2x มันก็คือลบ 2 ถูกไหมก็เป็นลบ 2x ลบ 5x ก็คือลบ 7x บวก 1 คูณลบ 2 ก็ได้ลบ 2 แสดงว่า x บวก 1 หาร ฝั่งนี้ได้ 3x กำลัง2ลบ 5x ลบ 2 นั่นเอง คราวนี้ถ้ามันเป็นดีกรี2มันจะไม่ยากละ อย่างอันนี้พี่ก็แทนฝั่งนี้เป็น 3x เนาะอีกฝั่งก็ต้องเป็น x ตรงนี้เป็น 2 มันก็เป็นไปได้ 2 ตัวก็คือ 2 กับ 1 เราก็ดูว่า 3 ควรจะคูณ 2 หรือว่า 3 ควรจะคูณ 1 ฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็นลบ อย่างอันนี้พี่ก็คิดคร่าวๆแล้ว 3x ก็ต้องคูณกับลบ 2 ใช่ปะได้เป็นลบ 6x ตัวนี้ต้องได้เป็นบวก 1 เพราะว่า บวก 1 คูณ x ได้ x ลบ 6x ก็ได้ลบ 5x บวก 1 คูณลบ 2 ก็ได้ลบ 2 เพราะฉะนั้น 3x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 7x ลบ 2 มันแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก 1 คูณ 3x บวก 1 คูณ x ลบ 2 อยากรู้ว่าคำตอบของสมการเป็นอะไรก็คือแหละอยากรู้ว่าค่า x เป็นอะไรบ้าง อย่างอันนี้ x บวก 1 เป็นตัวประกอบ เพราะฉะนั้น x ที่เป็นไปได้ก็คือ x เท่ากับลบ 1 3x บวก 1 เป็นตัวประกอบ x ที่เป็นไปได้ก็คือลบ1ส่วน3ถูกไหมจับมันเท่ากับ 0 ได้เป็นลบ1ส่วน3 x ลบ2เป็นตัวประกอบเราก็จับ x ลบ2เท่ากับ 0 x ก็เลยเท่ากับ 2เซตคำตอบ เซตคำตอบของสมการ ก็จะเป็นลบ1ส่วน3ลบ1แล้วก็2นั่นเอง ได้เซตคำตอบเท่ากับเท่านี้เนาะ คราวนี้ดูข้อ4บ้างข้อ3ข้อ3นะคะ6ลบ 13x บวก 4x กำลัง3เท่ากับ0 พี่ก็พยายามเรียงจากดีกรีสูงสุดก่อนเป็น 4x กำลัง3เนาะลบ 13x บวก6เท่ากับ0 4x กำลัง3ลบ 13x บวก6เท่ากับ0พี่ควรจะแทน x เท่ากับเท่าไหร่ดีเพื่อที่ว่า พอมันคิดด้วยกันแล้วมันจะเท่ากับ0พี่ลองคิดคร่าวๆนะถ้าพี่แทน x ลบ2แทน x เท่ากับลบ2มันน่าจะได้เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยแทน เป็น p ลบ2แทนเป็น p ลบ2ถ้ามันได้เท่ากับ0แสดงว่า x มันเท่ากับลบ2ได้แต่ถ้ามันไม่ได้เท่ากับ0แสดงว่า x เท่ากับลบ2ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้า p พี่แทนเป็นลบ2ก็จะได้เป็น4คูณลบ2ทั้งหมดกำลัง3ลบ13คูณลบ2บวก6ตรงนี้เป็น4คูณกับลบ2ทั้งหมดกำลัง3ใช่ปะลบ2กำลัง3ได้เป็นลบ8ลบ13คูณลบ2ก็ได้เป็น26บวก6 4คูณลบ8ได้ลบ32 26บวก6ได้เป็น32ลบ32บวก32ก็ได้เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ2เนี่ยได้ถ้า x เท่ากับลบ2มัน เป็นคำตอบใช่ปะเพราะว่าเศษตรงนี้เป็น0เพราะฉะนั้น x บวก2ก็เลยเป็นตัวประกอบของอันนี้ ถ้ามันเป็นตัวประกอบของอันนี้ใช่ไหมแล้วก็หาว่า x บวก2หารด้วย 4x กำลัง3ลบ 13x บวก6มันได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ พอมันหาแล้วมันก็จะได้คำตอบที่มันเป็นดีกรี2ถูกป่ะก็คือ x ยกกำลัง2ถ้าเป็น x กำลัง2 x ยกกำลัง2เนี่ยมันก็ แยกตัวประกอบ x ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นง่ายมากด้วยซ้ำ เอา อยากรู้ว่าคำตอบคืออะไร แต่ถ้าน้องแบบไม่เข้าใจวิธีที่แบบพี่คิด หลายข้อที่ผ่านมาใช่ไหม น้องก็อาจจะตั้งหารยาวก็ได้เดี๋ยวข้อต่อไปพี่จะตั้งวิธีหารยาวนะกันสลับกันไป แต่พี่ชอบวิธีนี้นะมันแบบคิดง่ายมาก แต่ไม่แน่ใจน้องจะเข้าใจไหม คราวนี้เราอยากรู้ว่า x บวก2คูณอะไรแล้วได้ 4x กำลัง3ลบ 13x บวก6ถูกปะ ตัวแรกคือ 4x กำลัง3แล้วก็หาว่าตัวอะไรคูณกับ x เราได้ 4x กำลัง3นั่นคือ 4x กำลัง2ถูกปะ พอคูณกันแล้วได้ 4x กำลัง3แต่ 4x กำลัง2ก็ต้องไปคูณกับบวก2ด้วย กลายเป็นบวก 8x กำลัง2แต่ฝั่งนี้มี ดีกรีที่เป็น x กำลัง2ปะดีกรีกำลัง2อะ ไม่มีถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา ตัวที่มาหักล้างกับ 8x กำลัง2เพื่อที่ว่าตัวนั้นจะหายไป ก็เลยต้องลบ 8x กำลัง2ตัวอะไรคูณ x เราได้ลบ 8x กำลัง2มันก็คือลบ 8x ถูกไหม ตัวนี้เป็น2คูณ 4x กำลัง2เป็น 8x กำลัง2ตรงนี้เป็นลบ 8x คูณ x ได้เป็นลบ 8x กำลัง2มันก็หักล้างกัน คราวนี้ลบ 8x มันไม่ได้คูณแค่ x ตัวเดียวมันก็คูณกับ2ด้วยมันก็กลายเป็นลบ 16x ถูกไหม แต่ฝั่งนี้มันเป็นลบ 13x แสดงว่าเราต้องบวก 3x ไปเพื่อที่มันจะได้เป็นลบ 13x ตรงนี้ฝั่งนี้ต้องบวก 3x ถูกปะ แล้วก็หาว่าตัวอะไรคูณ x เราได้ 3x มันก็คือ 3 นั่นเอง คราวนี้ตรงนี้ ลบ 16x บวก 3x ได้ลบ 13x ใช่ไหม3ไม่ได้คูณแค่ x ตัวเดียว3คูณกับ2ด้วยก็กลายเป็น6ก็แยกตัวประกอบได้เท่านี้ คราวนี้ เราก็จะแยกตัวประกอบของดีกรี2บ้าง ตรงนี้ตัวกลางเป็นลบถูกปะแต่ตัวสุดท้ายเป็นบวกแสดงว่าตรงนี้เครื่องหมายมันต้องเป็นลบเหมือนกัน ตรงนี้เป็น3แสดงว่า มันก็ต้องมี3กับ1ถูกไหม เพราะว่า3มันแยกตัวประกอบได้เป็น3ตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัวประกอบทั้งหมดมันก็มีแค่1กับ3บวกลบ1บวกลบ3เราก็ลองเช็คดูว่า 2x ลบ1คูณ 2x ลบ3มันได้ 4x กำลัง2ลบ 8x บวก3ไหม ตรงนี้ 2x คูณ 2x ได้ 4x กำลัง2ถูกปะ 2x คูณลบ3ได้ลบ8ลบ 6x ตรงนี้ลบ1คูณ 2x ได้เป็นลบ 2x ลบ 6x ลบ 2x ก็กลายเป็นลบ 8x ลบ1คูณลบ3ก็ได้เป็นบวก3เพราะฉะนั้น x ที่เป็นคำตอบก็จะมี x เท่ากับลบ2 x เท่ากับ1ส่วน2แล้วก็ x เท่ากับ3ส่วน2นั่นเอง เซตคำตอบ ของสมการ มันก็เลยเป็นลบ2เศษ1ส่วน2 3ส่วน2นั่นเอง คราวนี้ ดูข้อ 4 กัน ข้อ 4 เดี๋ยวพี่จะคิดวิธีที่ใช้ หารยาวให้ถูกปะ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 8x ลบ12เท่ากับ0คราวนี้ พี่ต้องหาว่าตัวใดตัวหนึ่งถ้า x จะเท่ากับเท่าไหร่แล้วมันแทนเข้าไปแล้วมันเท่ากับ0ถูกปะเพื่อที่ว่าตัวนั้นจะกลายเป็นตัวประกอบ ถ้า x เป็น1ได้ปะ1บวก1ลบ8ลบ12ไม่ได้ เป็นติดลบแน่นอนเพราะตรงนี้เป็นบวกมีแค่บวก2ถ้าเป็นลบ1ล่ะ ลบ1บวก1ตรงนี้เป็น0เนาะ ลบ1คูณลบ8ได้8ลบ12ไม่ได้ถ้า x เป็น2บ้าง x เป็น2อันนี้พี่จะ ลองคิดดูนะถ้า x เท่ากับ2แทน p 2ดู มันได้เป็น2ยกกำลัง3ก็คือ8ถูกปะบวก2ยกกำลัง2ก็คือ4ลบ16พอ8คูณ2ก็เป็น16เนาะได้เป็นลบ16ลบ12มันก็ ไม่ได้ถูกปะเพราะ8บวก4เป็น12ลบ12กลายเป็น0ลบด้วย16มันได้เป็นลบ16แสดงว่า x เท่ากับ2ไม่ใช่คำตอบแต่ถ้าเป็น x เท่ากับลบ2บ้างล่ะ แทน p เท่ากับลบ2ลบ2ยกกำลัง3ก็ได้เป็นลบ8เนาะลบ2กำลัง2ก็ได้เป็น4ลบ8คูณลบ2ได้เป็น16ตรงนี้เป็นลบ12ลบ8ลบ12ก็ได้เป็นลบ20 4บวก16กลายเป็น20ได้เป็น0แสดงว่า x เท่ากับลบ2เนี่ยนะเป็นตัวประกอบเป็นคำตอบของอันนี้ แสดงว่า x บวก2เป็นตัวประกอบของอันนี้นั่นเอง ได้ว่า x บวก2เป็นตัวประกอบของอันนี้เนาะ ถ้ามันเป็นตัวประกอบของอันนี้ก็คือมันหารอันนี้ลงตัวเราก็ลองไปหารดู จากข้อนี้ที่พี่บอกพี่จะใช้วิธีหารยาว หารด้วย x บวก2ตรงนี้ได้เป็น x กำลังสองเนาะเพราะ x คูณ x กำลังสองได้ x กำลังสาม x กำลังสองคูณ2ก็ได้2 x กำลังสอง ตรงนี้ตัดกันเป็น0 x กำลังสองลบ2 x กำลังสองมันก็คือลบ x กำลังสองนั่นเอง ลบ 8x คราวนี้เราดูว่าตัวอะไรคูณ x เราได้ลบ x กำลังสอง ตัวนั้นก็คือลบ x ถูกปะคูณกันแล้วได้ลบ x กำลังสอง บวก2ก็คือคูณกับลบ x ได้ลบ 2x ลบ 8x ลบด้วยลบ 2x มันคือลบ 8x บวก 2x ก็ได้ลบ 6x ลบ 12ตัวอะไรคูณ x แล้วได้ลบ 6x มันคือลบ 6เนาะ ได้เป็นลบ 6x ลบ 12ได้เป็น0แสดงว่า x บวก2คูณกับ x กำลังสองลบ x ลบ6ได้เท่ากับ x กำลัง3บวก x กำลังสองลบ 8x ลบ12นั่นเอง คราวนี้เราต้องแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ x ลบ6อีกถูกไหม ซึ่งมันตรงนี้มันเป็นลบ แสดงว่า ฝั่งหนึ่งต้องเป็นบวกอีกฝั่งต้องเป็นลบถูกปะ เพราะว่าคูณกันเป็นลบเนาะ แล้วตัวที่เป็นลบก็ต้องมากกว่าตัวที่เป็นบวกด้วยเพราะคำตอบเป็นลบ ตรงนี้เป็นลบ6คืออะไรคูณกันก็มี1คูณ6ไม่ก็2คูณ3ถ้า1คูณ6มันตรงนี้ต้องเป็นลบ6บวก1ถูกปะ มันก็จะได้ลบ 5x ซึ่งไม่ใช่แต่ถ้า2กับ3ตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น2ลบ 3x บวก 2x ได้ลบ x ลบ3คูณ2ก็ได้ลบ6ก็ได้ว่าเราแยกตัวประกอบเป็น x บวก2คูณ x ลบ3นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ที่เป็นคำตอบมันก็จะมี x เท่ากับลบ2แล้วก็ x เท่ากับ3แล้วก็ตัวนี้ก็คือ x เท่ากับลบ2เพราะฉะนั้น ถ้ามันได้แบบนี้เซตคำตอบ ของสมการ มันคือลบ2กับ3เนาะ จากที่เราใช้วิธีหารยาว ก็คือถ้าเรารู้ว่า เราหาว่าตัวอะไรเป็นตัวประกอบของอันนั้นได้แล้วเราเอาไปหารมันก็จะเป็นอีก ตัวที่เหลือทั้งหมดถูกปะอย่างอันนี้มันก็จะมี2ตัวพอ x กำลังสอง แล้วเราได้แบบนี้เราก็มาแยกตัวประกอบต่อ พอแยกตัวประกอบได้เท่านี้แสดงว่า x ต้องเท่ากับลบ2แล้วก็ x เท่ากับ3แล้วก็เซตคำตอบเดิมคือลบ2ซึ่งมันซ้ำกันแล้วก็เขียนครั้งเดียวก็เหมือนกัน ก็คือเซตคำตอบของสมการเป็นลบ2กับ3นั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ